สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแหลมทรงใบจำปา มีดแหลมทรงปลาหลด ด้ามไม้ประดู่เด้อพี่น้องด้ามงามงามสวยสวย มาเบิ่งอันนี้ อันนี้มีดแหลมทรงใบจำปา
บ่มักสันบางอันนี้
เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งงามงาม
สันสี่
ด้ามไม้ประดู่เด้อเบิ่งด้ามไม้ประดู่อันนี้ สองคูณสิบนิ้วสองคือความกว้างกว้างสองนิ้วยาวสิบนิ้วราคา เจ็ดร้อยบาทอันนี้เจ็ดร้อยบาทเด้อทรงใบจำปางามงามพี่น้องเบิ่ง เพิ่นว่าเอาสันบ่เอาหนาเด้อยายเอาสันบางๆ พอดีพอดีเนี่ยแหละสัน อันนี้สันห้ามิล พี่น้องมึง งามงามเบิ่งทุกทางเลยค่ะราคาหลักร้อยเลยราคาถูกถูกพี่น้องราคาหลักร้อย สองคูณสิบนิ้วราคาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทงามอ่ะ ต่อมามาเบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้มีดแหลมทรงปลาหลด หนึ่งคูณหนึ่งคือความกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณเก้านิ้วราคาหกร้อยบาท อันนี้หกร้อยบาทเด้อพี่น้อง หนึ่งจุดห้าคูณ เก้านิ้วหนึ่งจุดห้าคือความกว้างยาวเก้านิ้ว หกร้อยบาทด้ามไม้ประดู่ด้ามไม้ประดู่เด้อพี่น้อง เบิ่งลายไม้ดูเนี่ยพี่น้อง มันสัน มันสัน สันสี่มิล อันนี้ มีดอันนี้เพิ่นเอามาซ่อมพี่น้อง อันนี้มีดบางที่ เพิ่นใส่แล้ว มันบ่คม มันหมดคมมันบ่เข้า เพราะว่ามันซื่อๆอยู่ว่าซั่น นี่เพิ่นเอามาซ่อมเนาะ มีดนี่เพิ่นเอามาซ่อม ซ่อมราคาถูกๆ เอามาถูกๆยายนงก็เฮ็ดให้ มีดเก่ามีดห่างยายนงก็เอามาซ่อมได้เด้ออันนี้ยายนงเฮ็ดให้นี่ค่ะพี่น้อง เอามาสูบใหม่มาเฮ็ดใหม่ มันใส่ได้คือเก่ามันก็เป็นมีดใหม่คือเก่าค่ะพี่น้อง
บ่ได้
แต่มันเฮาใส่มีดบ่เข้ามีดบ่คมใส่ไปแล้วเฮาก็บ่อยากใส่เนาะลุยปัดลุยปัดหันเฮาก็บ่อยากใส่ฝานหยังก็บ่เข้าฝานเปลือกบ่หุ้งฝานแตงก็บ่เข้าจั่งซี้มันบ่เข้าเพิ่นก็เลยเอามาซ่อมใหม่มีดมีดบังตอมีดมีดบางยายนงเอิ้นมีดบาง พี่น้อง เห็นแล้วอยากได้ มีดแหลม มีดโต้มีดบังตอขวานเสียม โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง พี่น้องเขาไปรับชมได้สองช่องทางเด้อทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมเราก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ